สิ่งที่คุณเห็นอยู่ณปัจจุบันตอนเนี้ยมันคือปัจจุบันหรือมันคืออดีต คำตอบคือสิ่งที่คุณเห็นและจับต้องได้ตอนนี้นะ คืออดีตหมดเลย และคนก็ไม่รู้ เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเห็นคือปัจจุบัน ไม่ใช่ สิ่งที่คุณเห็นคืออดีตหมดเลย สิ่งที่คุณเห็นว่าฉันมีตอนเนี้ย ฉันมีเงินตอนนี้เท่าไหร่ นั่นคืออดีตครับ มันคืออดีตจากพลังจิตของคุณที่มันเป็นปัจจุบันตอนนู้นน่ะ และก็เอามาสร้างอนาคต มันเลยเป็นลูปแบบเนี้ย คุณอยากจะชีวิตดีแต่ชีวิตคุณมันไม่ดีอ่ะ ก็คุณทำลูปอ่ะ แล้วคุณไม่เข้าใจกฎของเวลา ไม่เข้าใจเรื่อง time delay ครับ ผมจะอธิบายว่าทำไมสิ่งที่คุณเห็นมันคืออดีตหมด เพราะประโยคนี้ครับ เพราะคำนี้เลย ว่า time delay มัน delay ครับ Time delay คือเรื่องของพลังงานมิติกาลเวลานะครับ ว่าคุณอยู่ในโลกปัจจุบันตอนนี้เนี่ย คุณอยู่ในโลก สาม ดี อ่ะลองดูนะ สาม ดี สี่ ดี ห้า ดี มิติมันเยอะมากนะครับ มันยาวไปยัน สิบสอง มิติ ว้าว มัน มันลึกซึ้ง มันลึกล้ำมากๆ สามมิติคืออะไรก็คือกายภาพตอนนี้เนาะ กว้างยาวสูง เห็นวัตถุจับต้องได้นะ มิติที่สี่นะครับ มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่อง time เข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ มีเวลา มิติที่ห้านะครับ คุณ คุณจะเห็นเลยว่าเวลาไม่ได้มีแค่เวลาเดียว เวลาจะมีหลายเส้นเวลาและซ้อนทับกันอยู่จุดใดจุดหนึ่ง นี่คือเวลาในมิติที่ห้านะ เห็นทุกเส้นเวลาและทุกเส้นเวลามันซ้อนทับกัน เออ ความรับรู้ของมนุษย์ทั่วไปนะครับ ในมิติที่สามนะ เขาจะรับรู้เวลาเป็นเส้นตรง เขาจะรับรู้แบบนี้ว่ามันมีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคต รับรู้สิ่งนี้เป็นเส้นตรง เส้นตรงไปเรื่อยๆ ใช่ไหม แต่เรื่องจริงๆ ของจริงๆ ในระดับจักรวาลนะครับ มันคือทุกเส้นเวลา อยู่เส้นเดียวกัน ปักหมุดอยู่จุดเดียวกันครับ จุดเนี้ยจุดเดียวเป็นทั้งได้อดีต เป็นทั้งปัจจุบัน และเป็นทั้งอนาคต อันนี้คือมุมมองจากมิติที่ห้า จุดเดียว ไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา แบบมนุษย์โลก มนุษย์โลกมีการรับรู้แบบหนึ่งนะครับ แต่ของจริงอ่ะ มันคืออีกแบบ และสิ่งที่ทำให้มนุษย์รับรู้ว่า เฮ้ย เวลาเป็นเส้นตรง สิ่งนี้คือ time delay ครับทุกคน time delay อ่ายกตัวอย่างง่ายๆ คุณเคยไลฟ์ใช่ป่ะ ไลฟ์และระบบ stream เหมือนผมพูดคำนี้ไปแล้ว แล้วมัน delay อีก สามสิบ วินาทีกว่าระบบ stream อ่ะ มันจะพูดประโยคที่ผมพูด อ่ะ ใครเข้าใจแบบนี้บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ เนี่ยคือ time delay พูดไปแล้ว แต่กว่าจะส่งถึงคุณอ่ะ สามสิบ วินาทีกว่าจะส่งถึง มัน delay แบบนี้ครับ มัน delay อ่ะใครเข้าใจบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ ในโลกของเราในมิติกายภาพมีสิ่งที่เรียกว่า time delay ทำไมต้องมี time delay ด้วยล่ะ เป็นไปได้ในหลาย ๆ เหตุผลนะครับ และเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลดีนะ คือมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นได้ ยังไม่สามารถยกระดับจิตใจให้คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกได้ เลยต้องมี time delay มาเกี่ยวข้อง ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าวันนี้เรานึกเสกคนให้เป็นหมา นึกแบบนั้นแล้วมันเกิดขึ้นเลยทันที จะเกิดอะไรขึ้น นึกว่าฉันตายแน่เลย แล้วอยู่ดีตายเลย เกิดอะไรขึ้น เห็นป่ะ มันอันตรายมาก ถ้าถ้าโลกกายภาพของเราถูกปลดล็อกไม่ให้มี time delay มาแล้วเกิดเลย อันตรายมากครับ มันอะไรไม่รู้วุ่นวายวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ดังนั้นมันมีสิ่งเนี้ย time delay มาปกป้องเรา จากความคิดมั่วๆซั่วๆของเราจากเจตนาที่มันไม่ตั้งใจ และข้อดีของมันนะครับ มันคือทำให้มนุษย์ได้เข้าใจกับคำว่าการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ได้เข้าใจตัวเองว่าฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะ ได้เข้าใจว่าฉันสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองได้นะ จาก time delay เพราะว่ามันยังไม่ส่งผลหาเราไง มัน delay อยู่ คุณสามารถเปลี่ยนมันทัน ใครที่กลัวว่าคิดลบแล้วฉันจะดึงดูดเรื่องลบมาทันทีไหม ใจเย็นๆ มันยังไม่ถูกดึงดูดมาครับ มันแค่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ในมิติที่ห้าอยู่ กำลังก่อร่างสร้างตัวแล้ว ยังไม่เกิดในโลกวัตถุนะ สร้างตัวแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเอ้ยฉันเผลอคิดลบว่ะ คุณสามารถแก้ไขมันได้ เปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นพลังงานบวก และคิดใหม่จากสิ่งที่ดี พลังงานบวกถูกสร้างเอาไว้ และเดี๋ยวมันจะส่งผลหาคุณ นี่คือข้อดีของ time delay นะครับว่าคุณสามารถเปลี่ยนลบเป็นบวกได้ไหนใครเข้าใจคำว่าข้อดีของมันแล้วพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ เข้าใจป่ะเนี่ยมันออกแบบมาสมบูรณ์แบบมากนะครับ ที่ทำให้มนุษย์สามารถเลือกได้ สามารถเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะคิด เลือกที่จะกลับตัวกลับใจ เลือกที่จะตั้งจิตใหม่ เลือกที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองใหม่ สามารถเลือกได้ แต่น่าสงสารมาก มนุษย์ไม่รู้เรื่องนี้ เขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ในกฎของอะไร เขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ในกรอบของอะไร เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกตีกรอบครับ ถูกตีกรอบว่าให้รู้แค่นี้ ให้รู้ว่าแค่ตื่นมาทำงานกินข้าวหาเงิน ฉันจะหาเงินอะไร ฉันจะกินอะไร ฉันแค่รับรู้แค่นี้ ไม่เคยมารับรู้กฎจักรวาลอะไรข้างนอกเลย เราเข้าใจกฎจักรวาลครับ เนี่ยมันเป็นมันเลยเป็นแบบนี้ เข้าใจข้อดีเนาะ และคำถามที่สำคัญที่สุดที่คนส่วนใหญ่ชอบถามกันนะครับ คือ แล้วอะไรคือจริง อะไรคือปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรกันแน่ ที่ใครๆเขาก็บอกคุณว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน แต่ปัจจุบันคืออะไรกันแน่วะ บางครั้งนะครับ คุณตั้งเป้ายิ่งใหญ่ ตั้งเป้าว่าฉันจะทำหนึ่งล้านดอลลาร์ให้ได้ ตั้งเป้ายิ่งใหญ่เป็นสำเร็จเป็นแบบเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี แล้วก็จะมีเพื่อนคุณมาบอกว่าเฮ้ยมึงอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันสิวะ มึงคิดอะไรของมึงเนี่ยเพ้อเจ้อ อยู่กับปัจจุบันมึงมองตรงนี้ สิ่งที่มึงเป็นมึงคือตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนู้น เพ้อเจ้อ อะไรคือปัจจุบันกันแน่ อ่ะเฉลยเนาะ ปัจจุบันที่สุดคือขณะจิตของคุณ จิตมันเร็วนะนั่นนั่นแหละคือปัจจุบัน บับบิบบับบิบบับนั่นแหละคือปัจจุบันของคุณ ปัจจุบันมันคือมันคือแบบนั้น แล้วคำถามที่สำคัญนะครับ คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณเห็นทางกายภาพตอนนี้ มันคือปัจจุบันหรือมันคืออดีต นี่คือคำถามที่ต้องทำให้คุณตื่นรู้นะ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ณปัจจุบันตอนเนี้ย มันคือปัจจุบันหรือมันคืออดีต คำตอบคือสิ่งที่คุณเห็นและจับต้องได้ตอนนี้นะ คืออดีตหมดเลย และคนก็ไม่รู้ เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเห็นคือปัจจุบัน ไม่ใช่ สิ่งที่คุณเห็นคืออดีตหมดเลย คืออดีตหมดเลย ผมจะอธิบายว่าทำไมสิ่งที่คุณเห็นมันคืออดีตหมด เพราะประโยคนี้ครับ เพราะคำนี้เลย ว่า time delay มัน delay ครับ เหมือนกันเลยครับ สิ่งที่คุณเห็นว่าฉันมีตอนนี้ ฉันมีเงินตอนนี้เท่าไหร่ นั่นคืออดีตครับ มันคืออดีตจากพลังจิตของคุณที่มันเป็นปัจจุบันตอนนู้นน่ะ คุณส่งจิตของคุณไปแล้ว การที่คุณส่งจิตไปแล้ว นั่นคือปัจจุบันขณะ และมันกำลังจะส่งผลมาที่โลกใบนี้ ในมิติ สาม ดี มัน delay ไง มันช้า มัน delay มันกำลัง มันมาแล้วล่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว แต่มัน delay มันก็เลยเป็น แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ เอาอดีตที่เขาเห็นมาสร้างอนาคตและวนลูปครับ เลยติดลูป เอาอดีตมาเป็นปัจจุบันด้วย เข้าใจแบบนั้น เอาอดีตมาเป็นปัจจุบัน และก็เอามาสร้างอนาคต มันเลยเป็นลูปแบบเนี้ย คุณอยาก คุณอยากจะชีวิตดี แต่ชีวิตคุณมันไม่ดีอ่ะ ก็คุณทำลูปอ่ะ แล้วคุณไม่เข้าใจกฎของเวลา ไม่เข้าใจเรื่อง time delay ครับ สุดปะ แสงออกหัวเลยนะ จูนเข้าใจไหมว่าเนี่ย สิ่งที่เราเห็นมันคืออดีต มันคือ time delay ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะอนาคตดี ตั้งจิตปัจจุบัน ฟังนะ ตั้งจิตปัจจุบันของคุณ ปัจจุบันของคุณคือจิต จำเอาไว้ ปัจจุบันของคุณคือจิต ตั้งจิตปัจจุบัน คุณจะเอาอะไร ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ตั้งกำหนดภาพขึ้นมาให้ชัด ปึ้งขึ้นมา นั่นมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วในมิติที่ห้า มันเกิดขึ้นแล้ว แต่มันแค่ไม่ส่งผลทางกายภาพในมิติ สาม ดี เพราะอะไร เพราะ time delay มัน มันส่งผล มันกำลังส่งผล กำลังจะผุดขึ้นมาแบบวัตถุ แต่มันยังไม่มา เพราะ time delay โอเค ที่คนกังวลนะครับ ว่าทำไมมันไม่มาไม่มาไม่มา อ่า พอคุณกังวลว่ามันไม่มาใช่ป่ะ คุณส่งจิตปัจจุบันไปว่าไง กังวลว่ามันทำไมไม่มา ส่งจิตปัจจุบันขึ้นไปว่ามันไม่มา ส่งความกังวลไปหา อ้าว คุณเอาปัจจุบันไปไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนความจริงอีกแล้ว จากที่เขาส่งมาอยู่ดี คุณไป cancel แล้วมันก็ delay ไง มันก็ delay กลับมาว่าจากที่คุณจะได้มันไม่ได้แล้ว ไทม์ไลน์เปลี่ยน จากไทม์ไลน์ที่คุณอยู่ดีๆว่าคุณจะได้ ไทม์ไลน์เปลี่ยนเฉยเลยไปอยู่ในไทม์ไลน์ที่คุณไม่ได้ครับ และพอคุณไม่ได้ คุณก็ตอกย้ำตัวเองว่าเนี่ยฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ คุณเอาอดีตที่ล้มเหลว อดีตที่มันแบบเป็นพลังงานมันไม่ดีอ่ะ สร้างซ้ำสร้างซ้ำสร้างซ้ำ ติด loop แบบนั้นครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก ทำไมช้ำใจช้ำใจ สังเกตตัวเองก็ก็คิดแต่แบบนี้ ไม่เคยคิดเห็นภาพตัวเองมีความรักดีๆกับเขาเลย ไม่เคยคิดว่าฉันมีความสุขกับความรักดีๆได้ยังไง คิดว่าฉันเศร้าใจ ฉันโดนทิ้ง ฉันนู่นนั่น ก็วนลูปแบบนั้นนะครับ ไม่จบไม่สิ้น เพราะ time delay ใครเคลียร์พิมพ์บอกหน่อยว่าเคลียร์ ปัจจุบันคือจิต คือที่สุด ปัจจุบันคือลมหายใจอ่ะ ลมหายใจช้ากว่าจิต นะ ปัจจุบันที่สุดคือจิตครับ และนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมแค่เอามาเล่านะครับ เรื่อง time delay เนาะ ดังนั้นแล้วมีอีกเยอะมากสำหรับ เอ็น แอล พี on site นะครับ เราเราไม่ได้สอนคุณแค่ เอ็น แอล พี เนื้อหาของเราในระดับจักรวาลนะครับ เนี่ยผมอันนี้เรียบร้อยเนาะ limiting belief ใช่ไหมครับ และอย่างที่สองการ reprogram เนี่ยเราจะเราจะออกแบบโปรแกรมจิตของคุณยังไงให้คุณให้คุณโปรแกรมจิตตัวเองให้เป็นเทรดเดอร์ที่ที่ไร้แรงต้าน เป็นเทรดเดอร์ที่อัจฉริยะ เราจะโปรแกรมคุณเข้าไปได้ยังไงนะครับ อันนี้คือ on site นะ คุณจะได้สิ่งนี้ flow trading เทรดแบบไร้แรงต้าน เทรดแบบชิวๆเงินไหลเข้ามาง่ายๆ สอนการ manifest เสกสร้างด้วยนะครับ และจะสอนเรื่อง the ultimate awakening ข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ไปสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดทำยังไง รับรองทรงพลังกลับออกมาจากนี้นะครับ เปลี่ยน และหน้าที่ของคุณคือรักษาพลังเอาไว้ เข้าใจพลังงานของคุณ คุณจะเปลี่ยนตลอด และไม่ต้องกังวลว่าทำไมมันช้าทำไมมันไม่มา ไม่ต้องกังวลครับ คือมัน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 เสกไปแล้ว มันก่อร่างสร้างตัวแล้ว มันแค่ติด time delay มันกำลังสร้างหน้าที่ของคุณคืออย่าไป cancel <laughs> แค่นั้นอย่าไป cancel รับรู้และรู้สึกถึงมัน รู้สึกถึงมัน รู้สึกถึงมันว่ามันมีอยู่แล้ว feeling เนี่ยใครที่ยังติดอยู่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันรวย ฉันโกหกตัวเองหรือเปล่า อย่าคิดอย่างนั้นครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่อง time delay แล้ว ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรวย คุณก็รวยเลย เพราะมันมันสร้างขึ้นมาในมิติที่ห้า มันสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวความสำเร็จความมั่งคั่งมันไหลเข้ามาหาคุณเอง มันไหลมา แต่ประเด็นคือคุณคิดว่าคุณรวย แล้วคุณก็คิดว่า เอ้ย กูมโนเปล่าวะ มันจริงเปล่าวะ อ้าว cancel แล้วก็ไปสร้างพลังงานใหม่แล้วให้มันมาเกิดขึ้นบนโลกจริงๆของคุณ จบ <laughs> เนี่ยแหละคือทำไมตั้งเป้าแล้วมันไม่มาทำไมตั้งจิตดึงดูดแล้วมันไม่มาเพราะฉัน cancel เองจ้า ไม่เข้าใจคำว่า time delay และชอบคิดไปว่าฉันเพี้ยนฉันบ้าฉันมโนนะครับจริงๆแล้วมันมันคือแค่นี้เลย คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไงเขาเลยตัดสินคุณว่าคุณมโนเพ้อเจ้อแต่พอเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันความจริงมันคืออะไรอ่ะทำไมเราต้องไปสนใจคนที่ไม่เข้าใจด้วยทำไมเราต้องเอาคำพูดของคนอื่นที่เขาไม่รู้มาพูดให้เราแล้วเราไปเชื่อเขาทำไมนะครับทั้งๆที่เรารู้ว่าความจริงมันคืออะไรเราควรจะไปบอกความจริงให้เขาฟังด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอมเชื่อความจริงนี้มันก็เรื่องของเขาปะแค่นั้นเองมันอยู่ที่ชีวิตใครชีวิตมันโอเคดังนั้นแล้วก็ผมมีของดีมาให้และในราคาที่คุณจับต้องได้นะครับจริงๆผมควรจะตั้งราคาสัก สี่แสน แต่เนี่ยผมเอามาให้คุณในราคาเต็ม สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้ววันนี้ผมให้โปรคุณคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับติดต่อมานะวันนี้คุณจะได้ของดีที่สุดของดีมากๆไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่าลืมมารับมันไปนะครับมาสมัครเรียนนะ เอ็น แอล พี Onsite ครับใครสนใจก็สมัครเรียนได้เลย Line @chanagun สามสิบ คนเมื่อไหร่ก็เราเริ่มเลยเนาะสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่อง Time Delay เนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องการเสกสร้างขึ้นอีกเยอะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าแล้วก็อยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกันไปแล้วครับบ๊ายบาย
หนึ่งล้านดอลลาร์ต้องเป็นของเรา ความฝันจะจริงด้วยหัวใจที่เฝ้ารอ ทุกไม้ที่เทมาทุกการตัดสินใจ สร้างอนาคตด้วยมือและใจ